คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมหนีช้างมา ตอนนี้ผมก็อยู่ไหนไม่รู้ พร้อมกับเพื่อนของผมหรือผู้สนับสนุน มันฟักยูใส่ชุนผู้ชมใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณไปหามันได้ต่อยหน้าเลย ตอนนี้มันหนีไปแล้วล่ะครับ ตอนนี้ผมกำลังตามเพื่อนไปหากวาง แถวนี้ก็มีต้นหน่อเยอะแยะไปมา ดูนะครับ
ต้นไผ่เว้ย
ครับผมรู้สึกว่าผมพูดผิดนะ <laughs> เอาละครับ มาดูกัน
ไอ้ฟุ้งอะปลาอีตาย
เฮ้ยไอเว็บมีว่ะ
ไอ้เรื่องฟังไปไทยอะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เขากำลังหากวางกันอยู่จะได้กวางอะไรลงมาลุ้นกันดีกว่า
แค่สูงนี่เลย
ก็แถวบ้านเรามันก็จะมีอยู่
กูจะแล้ว
3ชนิดอาจจะเป็นกวางธรรมดากวางงวง หรือกวางแหนบแต่กวางแหนบมันหายากมากผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะหาที่ไหนดีนะ
ตอนนี้อยู่ตรงนี้ครับตอนนี้โอ้โห
อะไรครับอะไรครับ
โอ้
โอ้ตกมาแล้วใบไม้ตัวใหญ่มากเลย ผมก็เลยตลกเป็น
เฮ้ยอยู่ต่าง
โอ้เจอแล้วผมเจอแล้วนั่นไงดูสิครับตัวดำๆอ่ะถ้าคุณไม่เห็นเดี๋ยวผมจะเอามาให้คุณดู ไอ้โจมึงเตรียมตัวได้เลย ดูนี่นะครับ เห็นหรือเปล่า มึงเตรียมตัวเจอได้เลยกูจะเอาไปหลอกมึงที่โรงเรียนในวันพรุ่งนี้ หัวเราะกันดีสิครับทุกคน นั่นแหละครับเอาล่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกคนหน่อย
ครับโอ้ย
ก็มันเอาอีกแล้ว